อ่ะไงต่ออะโลโลให้เพื่อนก่อนโลให้เพื่อนโอเค อยู่ลึกนะตีบ้านมันก่อนก็ได้นะตีบ้านมันก่อนอ่ะแพดิออนไปละเดี๋ยวฉันเตรียมโลความสวยฉันเตรียมโลความสวยฉันเตรียมโลความสวยแล้วไงครอบเพื่อนแล้วไงมีฮิวค่ะ มีฮิวอยู่จ้ะไม่กลัวตายค่ะอ่ะโลความสวยอีกรอบนึงอ่ะดูปริมาณโลฉ่ำเวอร์ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้นะคะฉันก็หยิบ Seraphine เนาะมาในตำแหน่งของ support นะคะมาคู่กับจินเนาะตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะมาเล่นแบบ feel อืม full damage นิดนึงนะให้ตัวเองมี damage เนาะบวกกับเราสามารถสแปมโล่ได้เรื่อยๆด้วยเนาะ อ้าวส่งสติกเกอร์ตาหวานมาเหรอแล้วก็ส่งสติกเกอร์ไอดอลกลับเลยสิคะโอเค ก็อาจจะเป็นการทักทายด้วยการเริ่มต้นที่ดีนะคะตอนนี้นะคะก็เจอเป็นเซนนากับซามิล่านะคะซึ่งก็เจอตัวกันซีนชั้นอีกแล้วนะคะ ก็เวลาจะใช้ ulti ก็ระวังเนาะดูก่อนว่านางปัดหรือยังนะคะ โอ้ my god จินโดน อ่ะโดนล็อกและล็อกต่อค่ะโอ้ feel รักเพื่อนเวอร์ปัดให้เพื่อน โอเคอ่ะซามิล่าโดนล็อกแล้วก็ปัดฉันว่าแล้ว คาดคาดการไม่ค่อยยากนะคือแบบเออเนาะมันก็มี skill ปัดได้เนาะถ้าเป็น เอ ดี ตัวอื่นก็คือเจ็บหนักแล้วนะเมื่อกี้เออ โอเคอ่ะฝั่งเราได้ฆ่าก่อนนะถือว่าเป็นเรื่องอันดีแล้วไงต่อเฮคาริมมาถอยก่อนจ้ะถอยก่อนนะโอ้ อืมว่าอ๋อไม่ก็ฉันโดนดึงฉันโดนล็อกโดยเซนนาแต่ไม่ยอมค่ะโอ้ยต้องยอมแล้วซามิล่ามาช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะอ้อไม่ก็ช่วยด้วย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 อ๋อได้ไหมได้ไหมขอโทษนะถ้าลากมาโดนอ่ะแต่เธอได้บูอยู่เนาะอ่ะเพื่อนไปแล้วนะคะ นี่ไปดักตบมาเลยเป็นไงล่ะป่าฉันมาแกงแล้วก็ลดความสวยเป็นหนึ่งนี่ค่ะเออเซนนาก็คือจะมาอ้อๆหิวหิวไม่ได้นะ เดี๋ยวชิ้นแรกนะคะฉันจะขึ้นเป็นเทียร์ก่อนเนาะแล้วชิ้นต่อไปน่ะก็จะไปขึ้นเป็นรองเท้าลด cooldown เนาะตอนนี้ก็คือจะไม่ออกเป็น Boots of Mana นะคะไปขึ้นลด cooldown แทนจีนฉันมาแล้วฉันมาช่วยเธอแล้วมาเลยมาเลยเย้อ่ะ โอ้โห จังหวะมันก็ เป๊ะเกินมากดปัดตอนฉันใช้ ulti พอดีอ่ะก็คือแบบ จบเลย โอเค มาโดดมาละเพื่อนโดดมาละเดี๋ยวเตรียมเอามังกรนะคะเพราะว่าตอนนี้ป่าเรามาแล้ว อืมแล้วเพื่อนเราก็ปล่อยลิฟกลางแล้วด้วยนะตอนนี้ ไงต่อโอ้ my god โอ้ my god ระวังนะระวังเฮคาริมนะฉันโลก่อนฉันโลก่อนมามาโลความสวยโอเค น่าจะได้มังกรแล้วแหละไงต่อดี ไงต่อดีสู้ต่อไหม สู้ต่อไหมฉันเตรียมฉันพร้อมนะฉันบอกไปก่อนฉันพร้อมนะโอเคเย้ นี่โอ้ ซามิล่ามาปัด ulti ฉันอีกแล้วอะคือหล่อนจะแบบเก็บท่าปัดให้ ulti ฉันอย่างเดียวเลยเหรอ <laughs> นี่ดอกแต่ก็แล้วแต่ค่ะ ไปเก็บไว้ให้ปัด ulti ฉันอย่างเดียว เธอก็แบบปัด skill คนอื่นไม่ได้นะ อ่าได้ไหมได้ไหม ก็น่าจะได้ป้อมอยู่ไหม โอเค ระวังนะ ระวังนะ โอ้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 โห ชิบหาย ฉันโดนล็อกว่ะ Oh my god Oh my god โอ้เพื่อนเพื่อนระวังนะคะโอ้เพื่อนเพื่อนระวัง โอ้ยนางรักนางรักมันหาฉัน โอ้ยไม่ ไม่รอดอะขีดอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยคือแบบมาฆ่าฉันคนนึง แต่หล่อนก็เคจไปนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะก็ซื้อรองเท้าลด cooldown แล้วเนาะเดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยก็จะไปขึ้นเป็น Staff of Flowing Water เลยเนาะ ก็เวลาเราสแปมโลเนี่ยทั้งเพื่อนทั้งเราก็จะได้ค่าเร่ง skill เพิ่มเนาะ ก็จะแบบทำให้ไม่ได้มีความฉ่ำมากขึ้นนะคะ แล้วเอสเรียคือเคจ มามามาเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวฉันพร้อมนะ I'm ready นะโอ้ชิบหายโดนดึง นี่อะโดนล็อกต่อเลยเย้ ฉันว่ามันใช่ว่ะ ฉันว่าซามิล่าแอบเก็บท่าปัดใส่ ulti ฉันนะ เอาสิ เออหล่อนปัด ulti ฉันแล้วหล่อนทำไงต่อคะ แล้วหล่อนเอาไงต่อ เออ ก็ลองดูหน่อยไหมล่ะนี่ ปัดแต่ ulti กูนักโดนเลย คือปัด ulti ฉันมันก็ดีอะแต่ว่านางก็จะแบบไม่มีปัดใส่ skill คนอื่นอะอะก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าลองคำนวณดูนะว่ามันอันไหนมันคุ้มกว่ากันได้ปะอันนี้ติงนี่นี่นี่ติ่งแนทค่ะ alert alert เออ คือไฟ เอ ดี เลนเราชนะนะคะ โอเค น่าจะได้ได้ป้อมอยู่แหละ อืม ฉันหว่านไว้แป๊บ ได้แหละ อะ ถ้าได้แล้วก็กลับเลยละกันเนาะ ได้แล้วนะคะ Staff of Flowing Water เนาะ ก็คือเป็น Key Item สำหรับ Build Spam โลความสวยความฉ่ำนะคะ ก็คือถ้าจะ Spam โลบ่อยๆ คือต้องชิ้นนี้ โยเนะโดนลุมขนาดนั้นจะรอดไหมอ่ะ ฉันจะไปทันไหมก่อน แต่ก็น่าจะไหมอ่ะ สแปมโลความสวยอ่ะได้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 อยู่นะ นี่แน่ออฟคามิลมันอันแฟดนี่ ulti ฉันน่ะแล้วฉันไม่น่ารอดนะ เอาดีๆละ โอ้ยมาหลอด อุ๊ยหล่อนแรงแคนเวอร์นะ มามาสู้ตายค่ะ กูสู้ได้ค่ะ เอาเลยป้อมยิงมัน ตูมอ้า ฉันก็ยังได้หล่อนจ้า โอ้ยเสี่ยวรัก ulti ลาดมังกรอยู่นะ เอาดีๆ โอเคได้อยู่นะอาป่าเราสมัยยังแม่นอยู่นะคะ โอ้ ระวังเด้อ โอเค ตามอยู่ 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 ได้ไหม ได้ไหม อันนี้ค่ะ ulti ยัดหน้าไปเลยอ๊อบ มันหนีไปแล้วว่า เอ้าแต่ยังได้อยู่เฉย โอเค โอเค ถือว่าเลิศนะคะ ถือยังเก็บได้อยู่ เอสเรียลคือดันบ้านฉ่ำจริงนะ แต่ว่ามันลึกไปหน่อยนะ ฉันว่าไม่น่ารอดละ เอ่ม ตอนนี้ก็ต้องระวังไปก่อนเนาะ เพราะว่ายังมี object Baron เกิดอยู่นะคะ เฮ้ย โยเนะไหวไหมอ่ะอ๋อแต่โดนลุมอ่ะ ฉันว่าน่าจะขิดนะคะ โดนแก้แค้นคืนนะดิ ประเด็น โอเค โซน object ไว้ก่อนละกัน โอ้ย รอด้วยค่ะ อย่าเพิ่งไปบวกกันนะ และซาเมล่าปัดแล้วนะคะ เตรียมตัว เย้ นี่จ้ะ หล่อนปัดไปแล้วหล่อนก็ไม่มีอะไรมาปัด ulti ฉันละจ้า เอ้า คาเมล คาเมลระวัง โอเค แต่ว่าซามิล่าฝั่งนั้นตายแค่ตัวเดียวนะ แต่คือเราตายสองเรายังต้องระวังอยู่นะ เอาลูกความสวยก่อน อุ๊ย มาแฟดมาเอาอ่ะ มันจะ save ทันไหมวะ โลโลอีกนิดเดียว โลอีกนิดเดียว เอาโลความสวย โลความสวย อ๊บ โอ้โห คามิลคือเอาสุดมาก และฉันจะเป็นรายต่อไปนะ ฉันว่า แล้วฉันจะเป็นรายต่อไป โอเค ไม่น่ารอด โอเค แต่ก็ยังได้อยู่นะ โยเนะช่วยเก็บอยู่นะตัวหนึ่ง โห ฝั่งนั้นคือเล่นแบบดุดันมาก แต่ฉันมาช่วยแล้ว ฉันมีโลความสวยอยู่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อ๋อไม่ก็อย่าให้เพื่อนตาย อย่าให้เพื่อนตาย อย่าให้เพื่อนตาย ไม่ อ๋อ ไม่น่ารอดอ่ะ แต่หล่อนก็ไม่รอดค่ะ อย่าให้มันอยู่ เออ โอเค ถือว่าเราแก้แค้นให้โยเนะได้แล้วนะ จงไปสู่สุคติเสียเถิด อ่ะได้อยู่ไหม ระวังนะ อ่ะฉันโล่ให้ก่อนก็ได้ อ่ะโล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  โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ได้นะ แต่ถ้าหล่อนยิง ulti ได้ก็คือเลิศ โอเค หล่อนยิง ulti ใส่เฮคาริมได้ อ่ะเลิศเลิศเลิศค่ะ ปรบมือ อ่ะเลิศแหละ ชิ้นต่อมานะคะ ฉันออกเป็นตัดโล่ของเวทนะ ก็ฝั่งนั้นก็มีเซนน่าเนาะ ก็เลยแบบ อ่ะ สักหน่อยละกันนะ ulti ของนางจะได้แบบกันซีน ulti นางได้นะคะ แต่เอาดีๆป่ะ ความเลิศของทีมเราอ่ะ ก็คือเรามีโซมังกรนะ เราเก็บมังกรได้สามตัวนะ ก็ถือว่าเป็นความเลิศอย่างหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ อืม ก็จริงๆแล้วก็ระวังก่อน คือจริงๆมันยังมีบารอนอ่ะ ถ้าเราพลาดเราฝั่งนั้นอาจจะแบบไปเอาบารอนเนาะ ก็จริงๆก็ต้องคอยดูก่อน คอยดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ อย่าให้มันเอาบารอน แต่ว่าถ้าเราเก็บใครได้ก่อนก็คือเลิศนะ ได้ปะนะ โอ้ my god เอาโลโลโลไปก่อน โลไปก่อน แล้วไงต่อ จะมีคนมาไหม จะบวกกันไหมอ๊อบโดนแล้ว ที่หมายเพื่อนโดนแล้ว ไอ้เย้ นี่จะเรียกมาตบเลย หล่อนก็ปัดสู้ไม่ได้นะคะ หล่อนก็ปัดได้แค่เพื่อนของหล่อนนะจ๊ะ โอเค อ่ะ ไงต่อ อ่ะโลโลให้เพื่อนก่อน โลให้เพื่อน โอเค อื้อหือ อยู่ลึกนะ ตีบ้านมันก่อนก็ได้นะ ตีบ้านมันก่อน อ่ะ แพดิออนไปละ เดี๋ยวฉันเตรียมโลความสวย ฉันเตรียมโลความสวย ฉันเตรียมโลความสวยแล้วไง ครอบเพื่อนแล้วไง มีฮิวค่ะ มีฮิวอยู่จ้ะ ไม่กลัวตายค่ะ อ่ะโลความสวยอีกรอบนึง อ่ะ ดูปริมาณโลฉ่ำเวอร์ ฮิวเลิศ โอเค ก็สามารถที่จะไปเอาบารอนได้แล้ว ถ้าได้บารอนก็ น่าจะเตรียมจบได้เลยนะ หรือถ้าอยาก play safe อีกก็รอเอาดันบ้านไปแล้วก็รอเอาเป็น Elder นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือดันสูงไว้ก่อนเนาะ เพราะเรามี Baron ขึ้น Tear เป็น Archangel ให้สมบูรณ์เนาะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็จะไปขึ้นเป็น Cosmic Drive นะคะ ก็จะทำให้เรามีลด cooldown ที่เลิศขึ้นนะ ก็ก็จะ spam skill ได้บ่อยขึ้นเองนะคะ อื้อหือ คามิลเข้าอีกแล้วอะ คือไม่กลัวตายมาก คือฝั่งเรามี buff นะจ๊ะ โอเค อ่า ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมเอา Elder นะ โซนฝั่งนั้นเอาไว้นะคะ ตอนนี้ อืม คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละ เพราะว่าฝั่งนั้นเขาไม่กล้าเข้านะคะ โอเค ได้บารอนแล้ว งั้นก็เตรียมจบเลยนะคะ ตอนนี้ มา ออกลางจบเลย เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว ulti ความสวย อืม โอ้ my god มีคนโดนเปิดอะไร เย้ นี่ค่ะ อ่ะ ได้แล้วหนึ่งตัว เก็บ ไงต่อดี ไงต่อดี อ่ะ เตรียมตัว เตรียมตัว อ่ะ ปัดไปแล้วก็เตรียมขีดไปเลยสิคะ อ่ะ โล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  โอเค แล้วก็ อ๋อ มันกระโดดหนีไปแล้วอะ อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็จบบ้านแล้วแล้วกันเนาะ อ่ะ อ่ะ โลความสวย โลความสวย โอเค ไอฮิวหวานหวาน สี่ร้อยเบาๆ โอเค ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยฉันก็เจอตัวที่สามารถเคาน์เตอร์ Seraphine ได้อย่างซามิล่านั่นเองนะคะ ก็คือ skill ปัดของนางเนี่ยก็คือปัด skill ปัด ulti ของฉันได้ฉ่ำเวอร์กันซีน Seraphine แล้วนะคะ ยืนหนึ่ง ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง SERASEJAI ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย